สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แน่นอนค่ะ EP ที่ 30 แล้ว หนูจะต้องสอบกันอีกแล้วลูก สอบแล้วจะต้องรีบ ไปทัศนศึกษาถูกต้องไหม มันจะได้สบายเนื้อสบายตัวสบายใจ ถ้าเราไม่สอบสิ มันก็จะเป็นความกังวลใจไปเที่ยวก็ไม่มีความสนุกอีก เนาะ เพราะฉะนั้นคืนนี้รีบทำข้อสอบ ดูคลิปเสร็จทำข้อสอบ แล้วก็นอนเข่งเค้งตอน 3 ทุ่มตรง พรุ่งนี้เช้า 7 โมงเช้าล้อหมุน แสดงว่าหนูต้องมาถึงโรงเรียนก่อน 7 โมงเช้านะจ๊ะ เอาละ ถ้าพร้อมที่จะลุยกันแล้วไปลุยกันเลย ข้อแรกนะคะ ข้อใดคือประโยชน์ของการท่องบทอาขยาน ก็คือช่วยให้มีคติประจำตัวสอนใจให้ระลึกถึงคุณธรรมที่ทำไมคะ ได้จดจำนั่นเอง ต่อมาดูผู้ชนะนะคะ แล้วก็มาดูคำถาม เขาถามว่าบทอาขยานผู้ชนะเนี่ยเป็นคำประพันธ์ชนิดใด ต้องอ่านเยอะไหม ไม่ต้องอ่านทั้งหมด ดู เมื่อทำการสิ่งใดด้วยใจรักมีเท่าไหร่กี่คำ 8 มาดูข้างหลังอีก ถึงงานหนักก็เบาลง แล้วครึ่งหนึ่ง มี 9 งงไหม กร8สามารถเป็นได้ 7 8 และ 9 แต่ที่สวยสุดคือ 8 ถ้ายังไม่ชัวร์ ด้วยใจรักเป็นแรงที่เร้ารึง 8 ไหม ให้มุ่งมั่น ฝันถึงซึ่งปลายทาง 8 ไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกรอนอะไรคะ กร8 กร8 ภาษาทางการคือกรสุภาพนั่นเอง เอามาดูข้อต่อมานะคะ ใครปฏิบัติตนตามข้อคิดที่ได้จากบทร้อยกรองผู้ชนะ ผู้ชนะเขาบอกว่าไง เมื่อทำการสิ่งใดด้วยใจรัก ถึงงานหนักก็เบาลงแล้วครึ่งหนึ่ง ด้วยใจรักเป็นแรงที่เร้ารึง ให้มุ่งมั่นฝันถึงซึ่งปลายทาง เมื่อทำการสิ่งใด ใจบากบั่น ไม่ไหวหวั่นอุปสรรคเป็นขวากขวาง ถึงเหนื่อยยากภาคเพียรไม่ละวาง งานทุกอย่างเสร็จเพราะกล้าพยายาม เมื่อทำการสิ่งใดใจจดจ่อ คอยเติมต่อตั้งจิตไม่คิดขาม ทำด้วยใจเป็นชีวิตคอยติดตาม เห็นถูกผิดแก้ไข เดี๋ยวนะ ติดตามขออภัย บังเกิดผลงอกงามตามต้องการ เมื่อทำการสิ่งใดใคร่ควรคิด เห็นถูกผิดแก้ไขให้พ้นผ่าน ใช้สมองตรองตรีคิดพิจารณ์ ปรากฏงานก้าวไกลไม่ลำเค็ญ ความสำเร็จจะว่าใกล้ก็ใช่ที่ จะว่าไกลลือก็มีอยู่ให้เห็น ถ้าจริงจังตั้งใจไม่ยากเย็น แล้วจะเป็นผู้ชนะตลอดกาล เอาล่ะ ข้อนี้ เขาถามข้อคิด ข้อคิดตอบข้อคิด อะไรที่มันต้องการส่งผลให้รู้ในเรื่องนี้ก็ต้องเป็นมด หมั่นพัฒนาตนเองให้มีความรู้อยู่เสมอ ต่อมาจากบทร้อยกรองผู้ชนะเนี่ย สอดคล้องกับหลักธรรมใด วิริยะฉันทะ ใช่ไหม ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาใช่ไหม ก็ต้องเป็นอิทธิบาทสี่ ข้อใดใช้คำสุภาพผิด ไม่ยากเลยสากกระเบือนี่ไง มันต้องเป็นไม้ตีพริก ไม่ใช่ไม้ตำ ต่อมาข้อใดเป็นภาษาระดับทางการ ระดับทางการโยงไปที่ทางการ กึ่งทางการเป็นอย่างไร ทางการเป็นอย่างไร ทางการก็ต้อง ไม่มีภาษาปากเลย ไม่มี เช่น เราอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นฉัน คุณ ท่าน เธอ อย่างนี้เป็นต้น มาดู ข้อไหนคะ นี่เลยค่ะ ตามปกติแล้ว บิดามารดาย่อมรักบุตรของตน ถ้าใช้คำว่าลูกปั๊บจะกลายเป็นภาษาปากทันที ข้อใดใช้ภาษาระดับทางการทุกคำ ดูสิคะ ข้อไหนคะ คิดให้ไว คิดให้ทัน อ่านให้เร็ว แล้วหนูจะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง ข้อนี้ค่ะ น้ำเป็นส่วนประกอบที่มีปริมาณมากที่สุดในร่างกายมนุษย์ ข้อใดเรียงลำดับของกลอนสุภาพได้ถูกต้อง เรียงลำดับวรรคนะคะ มีวรรคสดับวรรครับรองแล้วก็ส่ง ดับรับรองส่งนะ จำไว้ให้ดีนะ อาจจะออกปลายภาคก็ได้ มาข้อใดมีทั้งสัมผัสพยัญชนะและสัมผัสสระ ดูไม่ยากเลยพยัญชนะก็เล่นเสียงเล่นพยัญชนะ ถ้าสัมผัสสระก็ดูสระ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ต้นลางลิงแลหูลิง เห็นหรือยัง ภาษิตว่าฝนทั่งให้เป็นเข็ม เพียรให้เต็มสามารถอาจเป็นผล เขาถามสัมผัสนอก สัมผัสนอกก็นี่ไง กรอนจำได้ไหม กลมๆตัวสุดท้ายก็คือเขาเรียกว่า ฉันทลักษณ์ถูกต้องไหม ไปสัมผัสกับคำที่3ของวรรครับ สดับรับรองส่งเห็นไหม นี่เข็มกับเต็ม เจอยัง ต่อมาทั้งยุงชุมกัดปัดเปียปะ เสียงผัวผะพึบพับ ปุบปับแปะ เขาเล่นอะไร เล่นพยัญชนะ ก็คืออักษร เขาเรียกสัมผัสอักษร ข้อใดเป็นคำขวัญก็สุรายาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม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  ต่อมากรุงเทพดุจเทพสร้างเหมือนศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรือนรอง เมืองหลวงของประเทศไทย เขาสื่ออะไร ก็คือความสำคัญใช่ไหม หรือความเจริญดูซิตัดความงามความยุติธรรมออก เป็นศูนย์กลางการปกครอง ก็แสดงว่าเป็นเมืองหลวงถูกต้องไหม มันจะเจริญหรือสำคัญบอกครูสิ ก็ต้องสำคัญสิ ต่อมาคำขวัญในข้อใดเหมาะสมกับข้อความนี้มาดู ในยามที่เศรษฐกิจ วิกฤตเช่นนี้ เป็นเรื่องที่คนไทยต้องต่อสู้กับความนิยมสินค้าต่างประเทศ คนไทยต้องสนับสนุนส่งเสริมสินค้าไทย เรามีความสามารถเท่าเทียมระดับโลก ขอเพียงโอกาสให้คนไทยได้พิสูจน์ฝีมือ คำขวัญที่ควรใช้ก็คือเศรษฐกิจไม่เป็นปัญหาถ้าสินค้าส่งออกได้ ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของประธานการโต้วาที ก็คือตัดสินผู้แพ้ชนะในการโต้วาที มันมีกรรมการอยู่ข้างล่าง คุณไม่มีสิทธิ์ไปตัดสิน แต่คุณมีสิทธิ์ทำอะไร จับเวลา เชิญผู้โต้วาที แต่ละฝ่ายพูด แล้วก็กล่าวนำชี้แจงกติกาต่างๆ ตามญัตติของเขา ต่อมาหัวข้อที่ใช้ในการโต้วาทีเรียกว่าญัตติ ข้อใดเป็นการแสดงมารยาทที่ดีในการพูดโต้วาที พูดโต้วาทีต้องทำยังไงคะ ไม่เอ่ยนามฝ่ายตรงข้าม แต่จะเรียกตำแหน่งในการโต้แทน เช่น ตำแหน่งคุณตำแหน่งที่1 คุณตำแหน่งที่2ฝ่ายค้าน คุณตำแหน่งที่1ฝ่ายอะไรก็ว่าไป การโต้วาทีแตกต่างจากการอภิปรายในข้อใด แตกต่างอย่างไรคะ เรายังไม่ได้เรียนใช่ไหม ครูก็เข้าใจอยู่ เดี๋ยวจะบอกให้ การโต้วาที มุ่งเน้นคารม และเอาชนะฝ่ายตรงข้ามให้ได้ แต่ในการมุ่งเน้นคารมนั้น เราจะต้องมีทั้งข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นอยู่ในนี้ด้วย ไม่ใช่ฉันจะดึงดันเอาชนะ เช่น เราอาจจะให้หัวข้อญัตติว่า วันหยุดดีกว่าวันมาเรียนอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องโต้กันว่ามันดีอย่างไร แล้วคนที่เขาเป็นฝ่ายค้านเขาก็ต้องเอาสิ่งที่ย้อนแย้งมาว่าวันปกติอะที่ต้องมาเรียนหนังสืออะดีกว่าวันหยุดนะ เพราะเราจะได้ความรู้อะไรเงี้ย มันก็จะโต้แย้งกันโต้กันไปโต้กันมา จนกว่าจะได้ข้อสรุปว่าใครแพ้ใครชนะ ก็ต้องหาเหตุผลมาประกอบ ต่อมาข้อใดต้องใช้ภาษาระดับกึ่งทางการในการสื่อสาร ก็คือการบรรยายหน้าห้องเรียนค่ะ แต่ถ้ากล่าวคำปราศัยต้องเป็นทางการ ตำราวิชาการก็ทางการ ถ้าสนทนากับเพื่อนจะเป็นภาษาปาก ต่อมาข้อใดต้องใช้ภาษาระดับกึ่งทางการในการสื่อสารก็ข้อเดิมเนี่ย ไม่รู้เขาจะทำซ้ำทำไม เนี่ยเธอสังเกตสิ เรื่องเดิม เห็นไหม ก็ต้องบรรยายในห้องเรียน ต่อมา มาดูข้อนี้นะคะ เป็นข้อสอบโอเน็ตอีกแล้วครับท่าน เขาเอามาให้เธอ ฝึกอะไร ฝึกรับมือกับข้อสอบโอเน็ตในอนาคต มาดู รับมือความเปลี่ยนแปลงจากวัยรุ่นสู่วัยรุ่นขออภัยวัยเด็กสู่วัยรุ่น น้องๆไม่ต้องกังวลกับปัญหาสิวอีกต่อไปเมื่อใช้ครีมโจโจ้ ครีมรักษาสิวที่ดีที่สุดในท้องตลาด กำจัดสิวอย่างปลอดภัยไร้กังวล ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ลดปัญหาหน้ามัน เห็นผลทันตาใน 3 วัน ราคาเต็ม 259 บาท ลดเหลือ 199 บาท ตลอดเดือนมีนาคม 2566 เขาถามว่า ข้อความตอนใดน่าเชื่อถือ ก็ต้องเป็น กำจัดสิวอย่างปลอดภัยไร้กังวล ไม่มีผลข้างเคียงใดๆ เพราะมันมีคำว่าปลอดภัยนี่ไง ไม่ใช่แบบใช้วันนี้ข่าวพรุ่งนี้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ นักเรียนคนหนึ่ง เขียนกลอนสุภาพพรรณนาอาหารในโรงเรียนดังนี้ ดู 1 ถึง 4 แล้วมาดูสิคะ เขาให้เรียงลำดับ หนูจำได้ไหม เวลาเขียนกลอนเนี่ย เรียงลำดับอย่างไร วรรคสดับ วรรครับ วรรครอง วรรคส่ง สดับ ไป ไม่ใช่สไดมานะ สดับไป รับมา ใช่ไหม แล้วก็รองมา แล้วถึงจะส่งไป ก็ต้องเป็นนี้เลย ลองดู โรงเรียนเรานี้แสนดีเหลือหลาย เห็นไหม หลายกับไม้ไอ้นี่ มีอาหารมากมายชวนกินให้อิ่ม อิ่มสัมผัสกับใคร ก็ต้องลงมาโยงมาตรงนี้ งั้นเราก็ต้องไปนี่ แตงโม แตงไทย ลำไย ทับทิม ทิมกับอิ่มนี่ไง อีกทั้งบัวลอยสลิม สลิมกับทิมนี่ไง ปลากริม คองแคลง สระแอง หาสระแองเจอยัง นี่ สระแอง เร็ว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  สระแองไม่ต้องอยู่ปิดท้ายใช่ไหม ทองหยิบ ทองหยอด ลอดช่องตะโก้ ส้มตำปูไข่พะโล้ เย็นตาโฟบะหมี่แห้ง แห้งก็ต้องสระแอง ถูกต้องไหม ต้มจืดไข่เจียว ข้าวเหนียวหมูแดง ข้าวหมูแดง เรากินแล้วมีแรงเรียนได้สบายใจ ข้อนี้จึงตอบ 3 ยากไหม ไม่ยากเลย ถ้าเรามีความเข้าใจนะคะ ขอแค่เข้าใจคำเดียวเนี่ย รับรองชีวิตหนูรุ่งโรจน์แต่ถ้าหนูไม่เข้าใจชีวิตหนูก็จะแบบดับวูบโอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมทบทวนเสร็จรีบสอบทันทีนะคะ เดี๋ยวครูจะปลดล็อกให้อย่างเร็วนะคะ 3 ทุ่มนี้หนูต้องนอนได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป และจะได้ไม่พลาดคลิปติวครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ